ค่ะคุณผู้ชมคะก่อนเบรกนะคะดรยุ้ยได้ อธิบายให้เราฟังเล่าให้เราฟังถึงเรื่องโปรแกรมของดรอัลเบโตในการซ่อมร่างกายใหม่นะคะโดยเริ่มด้วยโปรแกรม Keto ไอ เอฟ โดยมีตัวช่วยคือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจากกรดไขมันสายกลาง ซึ่งไทยทำมีอยู่สอง สองรูปแบบคือ ที ดี เอ Coconut Mix ตัวนี้ค่ะ ที ดี เอ Coconut Mix นะคะน้ำมันมะพร้าวคัดโมเลกุลแบบผงชงค่ะ มันเป็นผงชง นี่เราพกกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แทนที่เราจะต้องไปตักน้ำมันใส่ปาก แล้วก็กินบางท่านก็ทานได้ บางท่านก็รู้สึกเลี่ยนนะคะ เราเราจึงทำเป็นผงชงแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวลืมเล่าค่ะ ลืมคุยไปว่าเราได้รับเหรียญทองจากงานประกวด นวัตกรรมโลกที่ ไอ ที อี London ปี สองพันสิบเก้า นะคะแล้วเราก็ยังมีน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นในรูปแบบแคปซูลผสมกับโคคิวเทนชื่ออยู่นี่นะคะ ชื่อ Coconut คิว เท็น นี่ค่ะ Coconut คิว เท็น เนี่ยค่ะที่บอกว่าเรามีทุกอย่างเลยนะคะ ตามโปรแกรมของดรอัลเบโตนะคะ ในการที่จะทำ ketogenic diet เราถามดรดีกว่าค่ะว่าเราจะใช้รูปแบบไหนดีคะเพราะเรามีตั้งสองสูตรอะคุณยุ้ยนะอืม
คือตัวยุ้ยอะยุ้ยเอ่อคิดว่าเราต้องใช้ทั้งสองรูปแบบค่ะ เพราะว่าโคคิวเทนเองก็เป็นสารตั้งต้นในกระบวนการผลิตพลังงานระดับเซลล์ แล้วก็เป็นหนึ่งในสารอาหารบำรุงไมโตคอนเดรียด้วยนะ ที่เราพูดถึงเรื่องนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันจำเป็นค่ะโคคิวเทนจำเป็นอย่างยิ่งกับโปรแกรมซ่อมร่างพัง อย่างเงี้ยพี่
อืม ค่ะ ก็มีทั้ง ที ดี เอ Coconut Mix ของไทยทำกินตามไปด้วย หรือจะเป็น Coconut Coconut คิว เท็น ตัวนี้นะคะ ก็ได้ หรือทานทั้งสองอย่างเลยก็ได้ ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะ สมองจะสดชื่น แล้วก็ไม่หิว ไม่เหนื่อย ไม่เพลีย ค่ะ ดรอัลเบโตอธิบายถึงเรื่องตรงนี้ไว้ว่ายังไงบ้างคะ ดรคะ
ดรอัลเบโตอธิบายว่าการที่สมองของเราอะค่ะใช้ สารคีโตนเป็นแหล่งพลังงานหลักเนี่ยจะทำให้สมองเกิดอนุมูลอิสระน้อยกว่าการใช้น้ำตาลเป็นแหล่งพลังงาน และทำให้เข้าสู่สภาวะการเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลได้อย่างรวดเร็ว
โอ้ยขนาดนั้นเลย
และการเข้าสมาธิต้องการสองอย่าง
ค่ะ
อย่างแรกคือการฝึกจิตให้เป็นสมาธิ
ฝึกจิตให้เป็นสมาธิ
โดยที่เราไม่ได้ โดยเราไม่ต้องนั่งสมาธิแต่เป็นการอยู่กับสติตลอดเวลาอยู่กับปัจจุบันขณะเขาเรียกว่าเป็นการฝึกจิตให้เป็นสมาธิ
อือฮึ
อย่างที่สองคือการที่สมองใช้คีโตนบอดี้เป็นแหล่งพลังงานหลัก ซึ่งดรอัลเบโตบอกว่ากรดไขมันสายกลางจากน้ำมันมะพร้าวค่ะเป็นกุญแจสำคัญ ในการที่จะเร่งให้ร่างกายของเราเนี่ยเปลี่ยนโหมดจากการเผาน้ำตาลเป็นเผาไขมันได้ดียิ่งขึ้น
ค่ะก็เอ่อเรียกว่าเรามีตัวช่วยครบแล้วเนี่ยเราก็มาชวนกันทำดีกว่านะคะอย่างคุณยุ้ยว่ากรดไขมันสายกลางน้ำมันมะพร้าวแสนอร่อยของเรานะคะซึ่งมีทั้งสองสูตรอย่างเงี้ยนะคะอย่างพี่พี่ผสมกาแฟของเราคือนะคะ Definitely Bowie เราก็ผสมไปที่ที่ชักชวนกันให้ผสมในกาแฟเพราะว่ากาแฟของเรามี
อ่าฮะ แต่มัน แล้วแต่คนนะ
จุลินชีพตัวดีค่ะบางคนไม่สนใจไม่กินกาแฟก็ชงอันนี้เป็นกับน้ำร้อน
ใช่ ของยุ้ยเอาเทใส่ปากเหมือนนมผง
เฉยๆก็ได้ ของคุณยุ้ยชอบแบบเทใส่ปากก็ชอบแล้วแต่นะคะขอให้กินเข้าไปเถอะนะคะค่ะมันก็เอ่อแต่ทีนี้พอพี่กินกาแฟมันก็จะได้ตัวจุลินชีพตัวดีไปด้วยเพราะมันมีอาหารเลี้ยงเชื้อ
อ๋อใช่ Daphne Bowie ค่ะ
นะคะมีอาหารเลี้ยงเชื้อจุลินชีพตัวดีนะคะทีนี้ก็สมองสดชื่นด้วยค่ะดร.อัลเบโตยังบอกอะไรต่ออีกไหมคะ
ดร.อัลเบโตบอกว่าท่านใส่ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นในโปรแกรมซ่อมร่างกายของท่านนะคะท่านใช้น้ำมันมะพร้าวไม่ได้สกัดเย็นด้วยนะ เพราะว่าท่านเข้าไปทำในป่าค่ะ แล้วท่านก็บอกว่ามันกินยากมาก ท่านเขียนว่ามันกินยากมาก ไม่รื่นรม แล้วก็ มันแต่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น จะบอกว่าน้ำมันมะพร้าวแบบว่ากินน้ำมันเอื้อกๆอะมันไม่รื่นรมจริงแหละ แล้วมันไม่สามารถทำให้ร่างกายใช้สารคีโตนได้เร็วค่ะ เท่ากับการใช้กรดไขมันสายกลางที่เราคัดโมเลกุลเหมือน ที ดี เอ Coconut Mix ค่ะ
ก็ดีเลยนะคะเพราะว่านอกจากซ่อมเซซ่อมแซมร่างกายแล้วเนี่ยเรายังต้องการซ่อมสมองให้ดีขึ้นด้วยค่ะโดยใช้น้ำมันตัวดีที่เราแนะนำเนี่ยนะคะคิดว่ายังมีอีกนะคะน้ำมันปลา
ใช่ค่ะ
นะคะน้ำมันปลาเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นมากๆด้วยค่ะเหมาะกับโปรแกรม คีโตเจนิกด้วยถ้าใครทำอยู่นะคะค่ะ
น้ำมันปลาไปอยู่ในหนังสือของท่านอีกเล่มหนึ่งค่ะ คือ Power Up Your Brain ซึ่งท่านเขียนร่วมกับคุณหมอสมองอีกท่านหนึ่ง มีสมองส่วนหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ ถ้าเราจะแบบปรับสมองใหม่ มันมันมีชื่อว่าฮิปโปแคมปัส รูปร่างมันเหมือนม้าน้ำค่ะ บทบาทสำคัญของฮิปโปแคมปัสคือสร้างความจำระยะยาวและการกำหนดทิศทางในที่ว่าง ในคนไข้อัลไซเมอร์ แล้วก็คนที่สมองขาดออกซิเจน แล้วก็ผู้ป่วยโรคลมชักอะค่ะ บริเวณของฮิปโปแคมปัสจะถูกทำลายค่ะ ที่สำคัญแล้วอ่ะฮิปโปแคมปัสเป็นสมองที่ทำส่วนที่เราทำให้เราคุมอารมณ์ เกี่ยวกับความกระตือรือร้น ความอยากรู้อยากเห็น การอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่สร้างความสุนทรีให้กับชีวิตค่ะ เช่นการเล่นดนตรีหรือการออกกำลังกาย แล้วก็หรือการเลือกอาหารดีๆ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ คราวนี้พอสมองส่วนฮิปโปแคมปัสเสียหายหรือสุดหรือถูกทำลายอะค่ะ เราจะหมดความกระตือรือร้น หมดความอยากรู้อยากเห็น อยู่ไปวันๆแบบสังกตาย ความรู้สึกที่เหลือคือกลัวและโกรธ และกลายเป็นความรู้สึกหลักด้วย ถ้าฮิปโปแคมปัสเราเสียไป
ค่ะเราไม่อยากกลัวและโกรธนะคะเราเราเองไม่อยากหดหู่แบบมีชีวิตอยู่ไปวันๆอย่างดรบอกนะคะคือมันไม่ใช่ชีวิตแล้วแบบนั้นเพราะฉะนั้นเรา
ค่ะ
มาดูแลแล้วก็มาซ่อมแซมกันเถอะนะคะเอ่อทั้งสมองและทั้งร่างกายใหม่นะคะทำให้เป็นร่างกายใหม่ขึ้นมาไทยทำมีน้ำมันปลา ดี เอช เอ สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ อี พี เอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
นักวิทยาศาสตร์พบว่ากรดไขมันโอเมก้าสามที่มีในน้ำมันปลา
ค่ะ
ดี เอช เอ สูงอย่างที่พี่เปิ้ลพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
และในเมล็ดพืชหลายชนิดก็มีเช่นงาขี้ม้อน ช่วยซ่อมสมองส่วนฮิปโปแคมปัสที่เสียหายได้พี่เปิ้ล
โอ้ดีอะ
เขาเน้นว่าต้อง ดี เอช เอ สูงอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ สุดยอดค่ะ แต่เรามีเรามีสองสูตรนะคะ เมื่อกี้ที่พี่พูดไปแล้วสูตรหนึ่งคือ
เอาเอาสูตรนี้แหละ
เนี่ยนะ คะ
Fisher Fish ค่ะ
Fisher Fish เนี่ยค่ะขอ
สูตรนี้จะเหมาะสุดถ้าจะซ่อมสมอง
ขอ ขออนุญาตโชว์เลยนะคะ ตัวนี้นะคะที่บอกเมื่อกี้นะคะว่ามี
ค่ะ
ดี เอช เอ สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมี อี พี เอ ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะโอ้สุดยอดหากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกัน หรือสนใจผลิตภัณฑ์สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ กลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top top แข็งแรงมีความสุขทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ